เยาวชนไทยกำลังก้าวขึ้นสู่เวที WorldSkills Asia ไทเป 2025 การแข่งขันทักษะฝีมือแรงงานระดับเอเชีย ที่รวมสุดยอดฝีมือจากกว่า 30 ประเทศ กว่า 16 สาขาอาชีพแห่งอนาคต และนี่คือ 9 สาขาเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม ที่จะสะท้อนพลัง Thailand Smart Industry สู่สายตาโลก
เวทีนี้นะคะก็ไม่ใช่แค่เป็นการแข่งขันของเยาวชนค่ะ แต่ว่ามันคือเวทีที่จะแสดงให้โลกเนี่ยเห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยกำลังสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความคิด แล้วก็ทักษะทางเทคโนโลยี เพื่อที่จะสอดรับกับนโยบายของรัฐบาล เพื่อที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจอุตสาหกรรมใหม่ กระทรวงแรงงานเองเนี่ยจึงมีความมุ่งมั่นในการจะพัฒนาหลักสูตร และก็ศูนย์ฝึก ให้เชื่อมโยงกับเทคโนโลยี ที่เกิดขึ้นจริงใน sector อุตสาหกรรม เพื่อให้เยาวชนของไทยเนี่ยพร้อมสำหรับ Smart Industry และก็เศรษฐกิจของอนาคตของประเทศค่ะ
เบื้องหลังความสำเร็จของเยาวชนไทยทุกคน คือการฝึกซ้อมที่เข้มข้นและต่อเนื่อง ภายใต้การสนับสนุนของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่ร่วมมือกับภาคเอกชนอย่างใกล้ชิด ร่วมกันออกแบบหลักสูตร และจำลองสถานการณ์จริง จากโจทย์การแข่งขันระดับโลก หรือ Test Project เพื่อให้เยาวชนไทยได้เรียนรู้จากของจริง ฝึกคิด แก้โจทย์ และลงมือทำได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าอัจฉริยะ หุ่นยนต์เมคคาทรอนิกส์หรือความมั่นคงทางไซเบอร์ ทุกการฝึกซ้อมคือการเพิ่มศักยภาพเยาวชน ให้มีความพร้อมอย่างแท้จริง
สำหรับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราตั้งใจนะครับที่จะยกระดับมาตรฐานฝีมือของเยาวชนไทย ให้สู่ระดับสากล เรื่องนี้ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องของการแข่งขันอย่างเดียวครับ แต่มันเพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้จากเวทีโลกเนี่ยกลับมาพัฒนาหลักสูตรฝึกอาชีพในประเทศไทย เพื่อให้แรงงานไทยทั้งรุ่นใหม่รุ่นปัจจุบันเนี่ยให้มีทักษะที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมสำหรับอุตสาหกรรมในอนาคต
และนี่คือ 9 สาขาแห่งอุตสาหกรรมอนาคต ที่เยาวชนไทยกำลังพิสูจน์ศักยภาพของชาติ เทคโนโลยีงานเชื่อม หัวใจของอุตสาหกรรมการผลิต เมคคาทรอนิกส์ สมองของโรงงานอัจฉริยะ เทคโนโลยีระบบทำความเย็น ระบบที่ขับเคลื่อนพลังงานสะอาด เทคโนโลยีระบบไฟฟ้าภายในอาคาร พื้นฐานของสมาร์ทซิตี้ การซ่อมตัวถังรถยนต์ ความแม่นยำของยานยนต์สมัยใหม่ ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ด่านหน้าในโลกดิจิทัล การต่อประกอบมุมไม้ ศิลปะแห่งงานฝีมือ ก่ออิฐ รากฐานของการก่อสร้างเมืองที่มั่นคง หุ่นยนต์เคลื่อนที่ นวัตกรรมแห่งอนาคตของ AI และ Automation WorldSkills Asia ไทเป 2025 ระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน ถึง 1 ธันวาคม 2568 ณ ศูนย์นิทรรศการไทเปหนานกัง เขตหนานกัง ไทเป ไต้หวัน ทุกแรงใจของคนไทย คือพลังเบื้องหลังของความสำเร็จนี้ ร่วมเชียร์เยาวชนไทยสู่เวทีเอเชีย